โอ้ มาดูแบล็คเบอร์รี่อีกแล้วค่ะทุกคน ดกมาก นี่มันสุก มันสุก หลาย เบิ่งแน่ สามีบอกว่ามันมีหนอนก็ต้องเบิ่งดีๆค่ะ เบิ่งดีๆ อันนี้สุกแบบว่า เบิ่งดีๆบ่มี อืม เราต้องเบิ่งดีๆค่ะ เพราะว่ามีหนอนนะคะ บ่แม่นว่าบ่มี กินก่อนค่ะ อืม เยอะมาก เดี๋ยวสิไปเอาถ้วยมาใส่ เบิ่งเนี่ย เอ้า อืม หลายมากๆเลยค่ะ ดกดำปื้อเลย เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกบ่องหนึ่ง อืม เบิ่งเนี่ย สุดยอด เดี๋ยวสิไปเอาถ้วยมาใส่ ตรงนี้บ่ค่อยหลายค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยเยอะ แบล็คเบอร์รี่นี่จะขึ้นทั่วไปนะคะ จะขึ้นทั่วไป หลายมากทั้งผลก็มี ที่จริงข้างรั้ว Wilaiguyก็ขึ้นนะคะ แต่ว่า Wilaiguyตัดถิ่ม ตรงนี้บ่ทันสุกหลายค่ะ นี่เห็นไหม ข้างในก็เต็ม แต่ว่าบ่ทันสุกหลาย นี่ เดี๋ยวจะเดินไปดูอีก นี่ มีทุกที่ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปดู ขึ้นเต็มเลยค่ะ ยังว่า Wilaiguyไปทำงานผิดมื้อค่ะทุกคน นึกว่าแต่มื้อนี้มีงาน เจ้านายส่งส่งข้อความมาเป็นอาทิตย์หน้าบ่แม่นอาทิตย์นี้ วันอังคารเป็นวันอังคารอาทิตย์หน้า Wilaiguyก็สามีไปส่งไกลก็ไกลครึ่งชั่วโมงกว่าสิฮอด ไปถึงหัน เข้าไปหาเจ้านาย ดีแต่ว่าบ่ยืนท่าเขาบ่นั่นถึกด่าเลยค่ะ สามีด่าเลย โอ้ตรงนี้หลายค่ะ ดีแต่ว่าย่างเข้าไปหาเจ้านายนั่งในหม้องกินข้าวในครัว เข้าไปแล้วก็ เจ้านายว่ามื้อนี้เจ้ามีงานติ Wilaiguyก็เลยว่า มีนะ ก็เลยเข้าไปเบิ่งข้อความ เอ้าผิดมื้อเสร็จเลยสามดีแต่ว่าสามีกำลังออกไป รีบเลยค่ะรีบโทรหา บ่จั่งซั้นถึกด่าเพิ่นว่าเจ้านี่โอ้ยเนาะ ดีแต่ว่าบ่ถึกด่าค่ะก็เลยบอกว่าอย่าด่าข้อยเด้อ ข้อยหลงก็เลยว่าซั่น โอ้ตรงนี้หลายมากค่ะ นี่เต็มเลยนะคะ เต็มเลยทั้งสุกทั้งบ่สุกนี่หลายมาก นี่ เต็มเลยค่ะ Wilaiguyก็สิไปหาไก่ ที่ได้ได้อยู่ในนี่เองค่ะ หลายมากเห็นบ่ สามีว่ามันมีหนอน มีหนอนอีหลีครั้งที่แล้ว Wilaiguyก็เลยถิ่มเลยแต่ว่าก็ต้องเบิ่ง ดีๆนะคะเบิ่งนะ อืม ดูดีๆนี่ โอ้เบิ่งมือ ดูดีๆถ้าเบิ่งแล้วบ่มีก็กินได้ค่ะ น่ะ กินได้ สุกก็หลายบ่สุกก็หลายค่ะ อืม สุดยอดเยอะมากๆ คุณ Wilaiguyบ่รู้ว่าหมากอันนั้นต้นอันนั้นกินได้บ่น้อยๆ ป๊าด เห็นบ่ ตรงนั้นเป็นพวงๆเลยค่ะ โอ้ กาหลายมากค่ะ กาเยอะมาก นี่ทางบ้าน Wilaiguy นี่ รถขาวๆนี่ค่ะบ้าน Wilaiguy วันนี้มีรถเก็บขยะนะคะเราก็เอาขยะออกมาแบบนี้ ได้สิตัดหญ้าเบิ่งในหญ้ายาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK นะคะทุกคน เบิ่งแน่ Wilaiguyเตรียมตัวใส่ชุดทำงานว่าจะไปทำงานค่ะทุกคนที่ได้ได้พอไปถึงที่ทำงาน ดีแต่ว่า Wilaiguyบ่นั่งถ่าเจ้านายอยู่ข้างนอกนะคะที่นี่ก็ ย่างเขาไปหาเจ้านายไปทักทายเพิ่น เจ้านายว่าเอ้ามื้อนี้จะมีงานติเพิ่นว่า เอ้าบ่แม่นบ่ข่อยบ่มีงานบ่ก็เลยว่าก็เลยเบิ่งเบิ่งข้อความมึงเพิ่นว่าข่อยบ่ได้ส่งข้อความไปนะมื้อนี้ เอาบอกก็เลยว่า ดีที่ว่าสามีขับรถออกมาบ่ได้ไกลก็เลยส่งข้อความไปหาโทรไปหาสามีบอกว่า มารับข่อยแน่ ข่อยเข้าใจผิดว่าซั่น มื้อนี้ข่อยบ่มีงาน นั่นแหละค่ะก็เบิ่งวันที่ผิดปกติน่ะ Wilaiguyเบิ่งวันที่น่ะก็ Wilaiguyก็สิเบิ่ง เอ่อใกล้ๆแต่นี่บ่ได้คิดว่ามันหลายมื้อเป็น สองสาม อาทิตย์พุ่นค่ะสอง สองอาทิตย์จังซี่นะคะล่วงหน้าสองอาทิตย์ Wilaiguyก็เลยเข้าใจผิด นั่นแหละค่ะโอ้ย บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังค่ะก็สิได้ บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังสิได้พักผ่อนนะคะสิได้พักผ่อน พักผ่อน ทำงานบงงานบ้านเฮ็ด YouTube ไปนะคะ มื้อนี้ Wilaiguyก็ว่าสิไป มาสิเฮ็ด ปอเปี๊ยะค่ะปอเปี๊ยะ ครั้งแรก Wilaiguyก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปอเปี๊ยะนะคะก็บ่เคยได้เฮ็ดปอเปี๊ยะเองนี่คือครั้งแรกที่ Wilaiguyสิเฮ็ดปอเปี๊ยะ ก็สิใส่หมูใส่อ่าแครอทแครอทใส่ผักจังซี่นะคะ สิเอาไปให้ย่ากินนำ สิเอาไปให้ย่ากินนำ อยู่บ้านก็ ทำงานบ้านแล้วก็เฮ็ด YouTube ไปเนาะค่ะอย่าให้เสียเวลาค่ะ มื้อใดบ่มีงานก็ หาหยังเฮ็ดไปเฮ็ด YouTube YouTube ไปนี่แหละชีวิตต่างแดน หรือว่าอยู่ไสก็สร้างถ้าเฮาบ่ถ้าเฮาบ่ถ้าเฮาบ่ขี้คร้านเฮาบ่อดดอกค่ะ งานก็ Wilaiguyก็คือสิมี งานอยู่สองมื้ออาทิตย์นี้ งานเริ่มน้อยแล้วค่ะถ้าสมมุติว่าเข้าหน้าหนาวอยู่ไสหลายที่อยู่นี่ก็งานก็จะลดนะคะ ก็จะหลายแน่เฉพาะช่วง หน้าร้อนค่ะ นี่ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้ว สิเข้าหน้าหนาวก็เบาบางแล้วค่ะ งานก็อาทิตย์ ได้อาทิตย์ละสองมื้อก็โอเคค่ะงาน อยู่ไสก็เงียบ แต่ว่าทางใดเขางานหลายๆน่ะเขาโชคดีเนาะค่ะงานหลายๆ Wilaiguyอยู่ไอร์แลนด์เหนือนี่ บ้านนอกบ้านนอกค่ะ คนหลายคนก็ไปหาเฮ็ดงานทางอื่นแหละค่ะ อันนี้ก็บ้านนอกอีหลี แต่คันว่าอยู่มีงานเฮ็ดไปเรื่อยๆก็โอเคเฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ก็โอเคอยู่แต่ว่า อ่า ค่าค่าใช้จ่ายเด้ค่ะ ค่าใช้จ่ายหลายแรง ก็เลย ต้องพยายามหาไปค่ะ เฮ็ด YouTube ได้เล็กๆน้อยๆก็เฮ็ดไป ดีกว่าบ่เฮ็ดหยังเลยดีกว่าเราบ่คิดว่าสิเฮ็ดหยังเลยจั่งซี้นะคะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหาหยังเฮ็ดไปเรื่อยจั่งซี้ ตอนนี้ก็ Wilaiguyเดี๋ยวจะ หัดเฮ็ดปอเปี๊ยะค่ะหัดเฮ็ดปอเปี๊ยะเพื่อสิ เฮ็ดไปเสร็จแล้วก็เพื่อมีคนสนใจเราก็เฮ็ดปอเปี๊ยะขาย เฮ็ดอย่างเดียวนี่แหละค่ะ ก็หาหยังเฮ็ดไปเนาะค่ะ ฝึก เฮาว่างๆเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังนอกจากงานเฮือนงานซ่านเฮาก็หาหยังเฮ็ดเพื่อสิมีรายได้ เสริมรายได้ ใช้จ่ายจั่งซี้นะ นี่แหละค่ะ ไผบ่เคยเห็นว่าชีวิต เมียฝรั่ง เป็นแบบใดก็มารับชม ติดตามวิไลวิไลได้เนาะค่ะว่า นี่นะ มีจั่งซี้เด้อนี่แต่กี้เนาะวิไลก็บ่เคยคิดว่าโอ้เนาะ มีแบบนี้นำบ่ตัววิไลเองยังบ่ฮู้ค่ะทุกคน จนมาถึงว่า อยู่กับสามีนี่แหละ ถึงได้รู้ว่า เออ มันก็บ่แม่นแต่โตเฮาดอกบางคนก็ มากเป็นเป็นมากกว่าวิไลอีกจั่งซี้นะค่ะ แต่บางเทื่อ วิไลสิทนบ่ได้ก็เพราะว่า มัน เข้ากันบ่ได้หลายอย่างค่ะ ก็สิมาเว้าสู่กันฟังเนาะเรื่องว่าเรื่อง คืออย่างเช่นเรื่องบนเตียง เว้าแบบบ่อายดอกสิบแปดบวกเด้อค่ะเด้อ <laughs> สิบแปดบวกค่ะ บอกถึงว่าวิไลเป็นคนที่ มักนะคะเรื่องแบบนี้วิไลมักเรื่องแบบนี้แต่ว่า ขออย่าให้เมาได้บ่อย่าเมาคือทุกเทื่อนี่เมาเทื่อใดเทื่อนั้นเมาเทื่อใดเทื่อนั้นนี่จะเป็นแบบ คือบังคับจังซี่นะคะคือบังคับนู่นนี่นั่นคือแบบบ่อยากให้นอนสิกวนสิอยากให้เฮานี่อยู่นำดื่มนำ วิไลอายุสิฮอด สี่สิบแล้วนะคะวิไลสามสิบเก้าเต็มแล้วเนาะปีนี้ ที่สิงหาสิผ่านมานี่วิไลสามสิบเก้าเต็ม มันมันมีลูกนำค่ะ ลูกสองคนลูกเลี้ยงวิไลนี่แหละ แล้ววิไลเป็นคนที่ เฮาก็ถูกเลี้ยงมาแบบนี้เนาะเฮาก็ถูกเลี้ยงมาแบบนี้แล้ววิไลก็เป็นคนที่บ่อยากปล่อยปละละเลยนะคะ ต้องดูแลลูก ถึงสิเป็นลูกเลี้ยงบางคนก็เขาอาจจะบ่ได้คิดคือวิไลเนาะแต่วิไลได้เลี้ยงวิไลก็อยากใส่ใจจังซี่นะคะทุกคน บ่ได้บ่ได้ใส่ใจมากมายวิไลก็ วิไลก็ถือว่าใส่ใจตลอดแหละคือลูก ลูกทั่วไปแหละค่ะคือคนอื่นทั่วไปแหละ บางเทื่อวิไลก็ใส่ใจมากกว่าพ่อแม่แท้ๆจังซี่นะอันนี้ก็บ่ได้ยองเจ้าของดอกนะแต่เว้าอีหลีบางคนบางคนเนาะ วิไล บ่รู้นะ บ่เบิ่งลูกบ่ได้ ก็เป็นจั่งซี้แหละ แล้วสามีก็จะเป็นบางเทื่อก็จะเป็นแบบ โอ้ยเด้อลูกเต้าก็ อันนี้เจ้าของเอง เบิ่งเจ้าของเองมันบ่ได้ดอกเฮาเฮาเป็นพ่อเป็นแม่เฮาต้องเบิ่งลูก สิให้มาดื่มมาม่วนคือสมัยแต่กี้บ่มีลูกมีเต้าเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะทุกคน นอกเสียจากเออเพิ่นใหญ่ขึ้นกว่านี้แล้วเฮาก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวกัน Wilaiguyก็สิได้เที่ยวเต็มที่ บ่ได้มี เอ่อ คนที่ว่าเฮาเป็นห่วงว่าโอ้เดี๋ยวสิเฮ็ดจั่งใดกินหยังนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะคะหลายอย่าง แล้ว Wilaiguyก็ต้องไปเฮ็ดงานอีก กลับมาเรือนอีกก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดกับของกับข้าวก็บ่ได้ตลอดดอกค่ะแต่บางเทื่อมันก็เมื่อยเนาะ งานทำความสะอาดมันเป็นอิหยังที่ เมื่อยเด้อค่ะ เป็นงานที่เร่งนะมันเมื่อย เมื่อยเราก็ต้องการพักผ่อนหลายๆเพื่อสิได้มีมีแรงไปเฮ็ดต่อจั่งซี้นะคะ ถ้าบ่ค่อยมีงานแบบนี้มันก็โอเคอยู่เราก็ได้พักผ่อนแหน่ นั่นแหละค่ะเว้าไปเว้ามาคลิปก็สิยาวแล้ว จั่งใด Wilaiguyก็ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Wilaiguy ช่องน้อยๆช่องนี้แหน่เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย